สวัสดีครับ อยู่กับผมเชฟไฟเช่นเคยนะครับที่ร้าน CUTBOY สุขุมวิท 38 นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพาทำซุปนาเบะแบบญี่ปุ่นนะครับนาเบะเนี่ยในภาษาญี่ปุ่นก็แปลตรงตัวครับว่าแปลว่าหม้อนั่นเองก็ชาวญี่ปุ่นส่วนมากเนี่ยเขาจะมักจะนิยมทานนาเบะในช่วงฤดูหนาวนะครับเพราะว่าการทานนาเบะเนี่ยมันก็จะเป็นการเอาทุกอย่างเนี่ยลงไปต้มในหม้อใบเดียวนะครับแล้วก็ทานไม่ว่าจะเป็นทั้งผักทั้งเนื้อสัตว์ที่ต้มในหม้อฮะก็คือทานในหม้อเลยนะครับจะไม่มีการถ่ายโอนภาชนะนะครับมันก็จะเหมือนว่าตั้งบนเตาไฟเนาะมันก็จะควบคุมความร้อนอยู่ตลอดเวลานะครับก็จะได้ซดน้ำร้อนๆทานร้อนๆได้ตลอดนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้ก็จะเป็นหม้อนาเบะที่นำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับที่ร้าน CUTBOY ของเรามีจำหน่ายนะอันนี้ก็จะเป็นเซรามิกเนื้อหนานะครับลวดลายสวยงามเก็บความร้อนได้ดีนะครับแล้วก็คงทนมากนะเนี่ยเดี๋ยวเคาะให้ดู เห็นไหมฮะ เนื้อเซรามิกเขาแน่นมากนะครับก็สำหรับหม้อนาเบะของเรานะครับจะมีด้วยกัน2ขนาดนะครับก็จะมีขนาดเล็กกับใหญ่นะครับอันนี้ที่เรากำลังจะทำให้ดูกันเนี่ยจะเป็นขนาดใหญ่เนาะลองเทียบกับตัวผมดูเนี่ยใหญ่มากนะครับอันนี้กินกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับเมนูที่เราจะทำจะเป็นนาเบะต้มยำหัวปลาแซลมอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มทำจากตัวเพจต้มยำกันก่อนเลยนะครับเพจต้มยำก็ทำไม่ยากนะครับเราเขาเรียกอะไรคนไทยเรารู้ดีอยู่แล้วต้มยำส่วนประกอบไม่ได้มีอะไรมากมายก็มีแค่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับหลักๆกันเนาะแล้วก็พริกหอมแดงนะฮะอันดับแรกนะครับเดี๋ยวใส่ถุงมือ <laughs> อันดับแรกเดี๋ยวผมจะเริ่มจากการ สับหอมแดงนะครับ
อันนี้พี่เศร้าอะไรมาก่อนเลยวันนี้เครียดมาใช่ไหมจริงๆพี่พักบ้างก็ได้นะครับ
ผมซาบซึ้งในการทำอาหารครับ <laughs>
เป็นคนรัก
โอเคครับหลังจากได้หอมแดงนะต่อด้วยตะไคร้นะครับ ต่อไปก็จะตามด้วยข่านะครับ จากนั้นก็ตามด้วยใบมะกรูด แล้วก็ตามด้วยพริกใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ตามใจชอบได้เลยนะฮะอันนี้ผมจะทำวันนี้จะทำรสจัดซะหน่อยนะเอาให้แบบจี๊ดๆเลยเอาใจสาวๆCUTBOY กันหน่อย หลังจากสับพวก หอมแดงนะครับตะไคร้ข่าใบมะกรูดแล้วก็พริกแล้วเนาะเดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาเริ่มปรุงรสตัวเพสต้มยำกันนะครับตัวหลักที่เราจะต้องใส่ลงไปอันดับแรกนะครับก็คือตัวน้ำพริกเผานะครับนะ ใครชอบแบบหวานๆพริกเผาก็อาจจะใส่เยอะหน่อยนะครับผมก็จะใส่ประมาณนี้แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือสักหน่อยหนึ่งนะครับอันนี้ผมเลือกใช้เป็นเกลือไม่ใช้น้ำปลาเพราะว่าถ้าเกิดน้ำปลาเนี่ยมันจะทำให้ซุปเนี่ยค่อนข้างมีกลิ่นแรงนะครับอันนี้อยากให้ได้กลิ่นอายแบบญี่ปุ่นผสมไทยหน่อยนะฮะก็เลยเลือกใช้เป็นเกลือนะครับ สักเท่านี้พอนะครับเดี๋ยวจะเค็มเกินเสร็จแล้วก็ต่อด้วยมะนาวนะครับน้ำมะนาวช่วงนี้มะนาวแพงนะฮะใครอยากจะใช้เป็นน้ำมะขามเปียกก็ได้เหมือนกันนะครับน้ำมะขามเปียกก็อร่อยเนาะแต่ว่าวันนี้เราเลือกใช้เป็นมะนาวนะครับบีลงไปนี่นะครับบีไปหมดเลย2ลูกชอบความเข้มข้นรุนแรง เราทำเป็นแค่เบสเขาเฉยๆนะครับเดี๋ยวรสชาติเนี่ยมันไปปรุงแต่งเพิ่มตอนต้มก็ได้นะครับอันนี้ทำให้เป็นเหมือนว่าเบสนำร่องนะครับความเปรี้ยวละมุนกว่านะครับหลังจากนั้นก็ใช้วิธีผสมนะฮะคลุกเคล้าให้เข้ากันมันจะเป็นคล้ายๆเหมือนพริกแกงอะฮะแบบนี้นะฮะโอ้โหหอมมากเลย เรียบร้อยแล้วครับเพจต้มยำ เป็นไงสีสัน สวยงามนะครับ ครับผมหลังจากได้ตัวเพจต้มยำแล้วนะฮะเดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอาเพจต้มยำเนี่ยไปละลายลงกับตัวน้ำซุปนะครับก็อันนี้ผมมีน้ำซุปไก่ที่เตรียมไว้แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาเพจต้มยำนะครับลงไปละลายก่อนเลย แบบนี้นะเราชอบแบบเข้มข้นจัดๆก็ใส่หมดเลยนะครับที่หม้อใหญ่นะคนให้มันได้เป็นเหมือนน้ำซุปต้มยำก่อนนะครับแบบนี้นะ โอเค ครับผมหลังจากเราได้ตัวน้ำซุปต้มยำแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอาผักต่างๆแล้วก็เนื้อหัวปลาแซลมอนที่เราเตรียมไว้วันนี้นะครับมาหั่นเรียงลงหม้อเนาะโอเคอันดับแรกเนาะเดี๋ยวผมเริ่มจากตัวผักกาดขาวก็อย่างนี้เลย นะฮะแล้วก็ลงไปเรียงนะครับเรียงอยู่ในหม้อเลยเห็ดนะครับ ลงไปเรียงอย่างนี้เลย ชิ้นใหญ่ๆเลยฟักทองเนาะ ก็เอาลงไปเรียงอย่างนี้นะฮะ อย่างนี้ได้ฟักทองก็ตามด้วยแครอทนะครับ เสร็จแล้วผมมีกวางตุ้งนะฮะ เสร็จแล้วก็มีเต้าหู้คินุนะครับ ด้วยความที่เต้าหู้เนี่ยเขามีรสสัมผัสค่อนข้างจะนุ่มนิ่มนะเต้าหู้ก็จะอยู่บนๆหน่อย โอเคหลังจากได้พวกผักแล้วก็เต้าหู้แล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปก็มาถึงพระเอกของเราก็จะเป็นตัวหัวปลาแซลมอนเนาะสำหรับวิธีการผ่าหัวปลาแซลมอนเนี่ยก็สามารถไปดูได้นะครับผมทำคลิปเอาไว้ให้ดูตอนที่สอนการแล่ปลาแซลมอนนะครับ นี่เลยหัวปลาแซลมอนที่เราแล่ไว้นะครับอันนี้สามารถเก็บใส่ฟิตไว้ได้นะครับโอเคแล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาทำการสับเจ้าตัวหัวปลาแซลมอนเนี่ยเป็นชิ้นๆลงไปในหม้อนะครับมา โอเคนะครับหลังจากที่เราได้เครื่องทุกอย่างลงในหม้อเรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็จะมาทำการตั้งไฟแล้วเนาะก็คือนาเบะเนี่ยมันจะเป็นการปิดฝาแล้วก็ตั้งไฟค่อยๆต้มนะฮะให้เขาค่อยๆสุกเนาะน้ำหวานที่มันออกจากพวกผักพวกปลาต่างๆเนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่มความกลมกล่อมให้กับรสชาติน้ำซุปเข้าอีกนะครับมาปิดฝาเลยนะปิดได้พอดีเลยเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นก็นี่ผมจะใช้ไฟประมาณกลางๆค่อนไปทางอ่อนนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าจะกี่นาที
15 minutes later.
ครับผมก็หลังจากผ่านไป15นาทีนะครับก็อันนี้จริงๆสุกแล้วสังเกตง่ายๆก็คือเวลาที่เขาเดือดจัดๆดูที่ควันที่มันจะออกตรงบริเวณรูเล็กๆตรงฝาหม้อเนี่ยนะฮะ15นาทีแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาเปิดดูไปพร้อมๆกันดีกว่าพร้อมไหม1 2 3ไปครับนี่หอมกลิ่นเครื่องต้มยำมากเลยเห็นไหมอันนี้เนี่ยสามารถตั้งไว้กลางโต๊ะนะฮะแล้วก็หรี่เป็นไฟอ่อนไว้อย่างเงี้ยเนาะใช่ไหมครับจะได้ทานร้อนๆได้ตลอดเลยนะครับ
นี่ก็เป็นเมนูนะฮะเป็น ซุปต้มยำนาเบะ หัวปลาแซลมอนนะครับนี่ เดือดๆเลยนะฮะ โอ้จุกๆ ปุดๆเลยนะครับอันนี้คือน้องแซลมอนของเรานะ เดี๋ยวเรามาจัดเคลมกัน
ครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับนาเบะหม้อหรือว่าหม้อไฟญี่ปุ่นนะครับต้มยำหัวปลาแซลมอนนะครับก็ใครที่ดูแล้วก็เอาไปกลับไปทำลองทำทานที่บ้านได้เนาะส่วนที่ใครยังไม่มีหม้อนาเบะจะใช้นะครับก็แวะเข้ามาดูได้ที่ร้าน CUTBOY สุขุมวิท38นะครับมีให้เลือกด้วยกัน2ไซส์เนาะไซส์เล็กกับ ไซส์ใหญ่นะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะจากลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมก็ จะขออนุญาตไปจัดการเจ้าตัวนาเบะต้มยำหม้อนี้ก่อนแต่ก่อนจากกันไปก็อีกเช่นเคยนะครับใช้มีดคมระวังนิ้วด้วยสวัสดีครับ